สวัสดีค่ะ วันนี้คือตาเลสน่ารักมากค่ะทุกคน เด็กอะไรไม่รู้ยิ่งดูยิ่งน่ารัก เราก็จะบอกว่าทรงผมทรงนี้คือชอบอ่ะ ความรู้สึกส่วนตัวคือสีผมนี้เข้ากับน้องดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ออร่าช่วงนี้คือพุ่งมากลูกสมแล้วที่โซโล่กำลังจะมาเร็วๆนี้ เราก็จะบอกว่าความทำหน้าทำตาความทันเลนใดๆ ก็คือยืนหนึ่งในวงจริงๆนะคะ ซึ่งวันนี้น้องก็ได้มาตอบหลายๆคำถามให้แฟนๆได้หายข้องใจด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ของน้องหมาน้อยสมาชิกตัวใหม่หนูเลิฟนะคะ ซึ่งเป็นพันธุ์โดเบอร์แมนอายุเพียง สี่ เดือน ซึ่งแอดมินก็เดาถูกไปในคลิปที่แล้วอีกนั่นแหละค่ะว่าน้องลิซ่าอยากให้หนูเลิฟเนี่ยได้เจอกับหนูแฮงค์สุนัขของน้องแชง ซึ่งตาลิสก็เหมือนมีการถามถึงน้องแชงด้วยนะคะว่าว่างประมาณเมื่อไหร่ ซึ่งน้องแชงก็เลยตอบว่าเอาตอนที่ลิซ่าว่างเลย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยลิซ่าค่อนข้างยุ่ง ส่วนน้องแชงตอนนี้ก็คือว่างเสมอได้ทุกเมื่ออะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ในไลฟ์ค่ะที่น้องได้พูดถึงตัวเองตอนเดบิวต์ใหม่ๆ น้องได้บอกประมาณว่าเวลาที่ออกมาไลฟ์หรือว่าไปออกรายการเมื่อก่อนน่ะ น้องจะพูดน้อยมากๆ เพราะว่ากลัวพูดผิดนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือดีขึ้นมากเลย มั่นใจขึ้นมากกว่าแต่ก่อนเยอะแล้ว แล้วก็คำถามที่ว่าหากย้อนเวลากลับไปในอดีตได้อยากไปตอนไหนมากที่สุด แล้วก็สำหรับเด็กคลาส A อย่าง LALISA นะคะ ก็ไม่น่าแปลกใจสำหรับคำตอบที่น้องตะลิสได้บอกว่าอยากย้อนกลับไปช่วงอ่ะประเมินตอนเป็นเด็กฝึก เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยสนุกมากๆ แล้วก็ถ้าเจอบลิงก็คืออยากกอดที่สุดเลย อะไรประมาณนี้นะคะ จริงๆใครอยากดูย้อนหลังมันมีบางช่องทาง YouTube เอาลงไว้เยอะแยะเลยนะคะทุกคน ยังไงใครดูไม่ทันไปหาดูย้อนหลังกันได้นะ แล้วก็ล่าสุดค่ะใน ไอ จี Story น้องลิซ่าก็มาโพสต์ขอบคุณเหล่าบลิงด้วยนะคะ หลังจากที่ห่างหายไม่ได้ไลฟ์สดแบบนี้เป็นเวลานานแล้ว ขอบคุณที่รอพวกเรานะคะ แม้ว่าฝนจะตกไปก่อนหน้านี้ หนูก็คิดถึงทุกคนมากเลย สุขสันต์วันครบรอบ ห้า ปีอีกครั้งค่ะ อ่ะแล้วนี่ก็คือกิจกรรมในวันครบรอบ ห้า ปีเดบิวต์ของสี่สาว BLAckPink นะคะ แล้วก็ขอลาไปด้วยคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ หลังจากที่น้องลิซ่าเนี่ยได้ออกมาจาก VLive Station หลังจากที่ได้มีการจบไลฟ์ไป ก็น้องได้เดินไปขึ้นรถนะคะ แล้วก็หลังจากขึ้นรถแล้วเนี่ยก็มีการลดกระจกลงมานะคะ เพื่อโบกมือบ๊ายบายทักทายแฟนๆที่มารอด้วย แล้วก็ยังไงเนี่ยคืนนี้คิดว่าแฟนๆทุกคนแฟนน้องลิซ่าแล้วก็แฟนๆสี่สาว BLAckPink ทุกคนเนี่ยน่าจะมีความสุขกันนะคะ ที่ได้เห็นแบบสี่สาวมาใน VLive มาพูดคุยกับแฟนๆแบบพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้ง ยังไงก็คืนนี้ฝันดีนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ